หน้าแดงขึ้น
หน้าแดงตัวน้องพ่อผมข้ออ่อนไหม หน้าแดงเพราะอะไรแต่พอใจนี่แล้ว
ห้องยุทธจักร ต้องเฮ็ดหยังจักอย่างหนึ่งได้ลูกสั้นมันสิเสียอีสมเด้
ผมสิต้องเฮ็ดจังได
ห้ามไปกินเหล้าห้ามไปเที่ยวมั่มเหล้าต้อยท้อง
ต้อยท้อง
จัดเลยลูกพอสิเบิ่งต้นทางไงบ่ต้อง
มันสิบ่ดีนะพอี
ด
เข้าคุกแล้วผมอ่ะ
พอสิเบิ่งต้นทางไงมันนอน
ผมสิติดคุกเอาแล้วพอ
อืมเอาลิ้นลิ้นลูกลิ้น เสียพอ
ต้อยท้อง
เออ
โอ้
เสียพอดีนะ
ได้ระบอกหมูสามสั้นนะ
ได้ละจ้าสามสั้นสี่สั้นก็มีได้ละ
อืมร้อยหนึ่งเนาะ
จ้า ตามเก้าขาประจำ
ส้ม
น้อยมาซื้อของบอก
บอแมนแวะเอาของมาส่งอันส่ง
หึ
หน่อยมีอย่างสิถามสมเนี่ย
หึ
คือว่า คุณปลา เขามาจีบสมบ่
บ่ได้จีบ หน่อยไม่อย่างล่ะ
คือหน่อยมีอย่างสิบอกสม
ส้ม
คือหัก
เอ้า
ตัวได้ครับที่มาซา
บ่เป็นหยัง
เอาหน่อย
เออ ตะกี้ หน่อยสิว่าหยังนะ
ผมนี่ สิไปไสกันบ่
พอดีว่าสีมารับสมไปคุยธุระครับ ไปน้ำครับ
ตามสบายครับ
ไปเถอะ ไปกันเด้อ น้อย สม อยากบอกหน่อยว่า สม ฝากของไปเก็บอยู่หาแน่ ฮะ ไปกันเด้อ ไป
ฝีมือนี่แม่นมือแม่ม่านตื่นหมดสม
เบ้า ระบายซะหน่อยเอ้ย
คนจนคนทุกข์คนยากอย่างผมคือสิบ่มีโอกาสได้พ้อกับฮักแท้เนาะมหา ผมฮู้ เขารวย ผมจน มหาเคยจนเคยทุกข์เคยยากบ่
ทีนี้มาบอกเขาหน่อยนี่ที่
ผมฮู้ ว่าหน้าตาผมดี แต่ความจนความทุกข์ความยากมันมาแทรกซ้อนผมซื่อๆ มหาเคยหน้าตาดีบ่
เคย ตอนเราอายุสิบห้า มาทำงานกรุงเทพทำงานก่อสร้าง ปันจันตีนาโป๊ะ หนาหักถึงเป็นแบบนี้ เลยคิดว่าตัวเองเป็นนายแบบบ่ได้แล้วเลยมาบวชนี่แหละ ผู้ใดปลอดภัยวะ เฮ้ย หน่อยเอ้ย ความหักเนี่ย มันบ่มีความทุกข์ความรวยความจนดอกทุกอย่างอ่ะ มันอยู่ทางใน
หัวนมบ่
หาทางใส่เว้ย ด่ามานะจักหน่อยมันก็ไปตัวทีบตัวแดน
พาสมมาเห็นหยัง
เอา กับพามาเบิ่งที่เบิ่งทางมื้องานมันจั่งสิบ่ได้ยุ่งยาก
หืมคือบ่จ้างออกแกในโลดบ่ง่ายกว่าบ่
ก็ออแกไนซ์เราก็สิบ่รู้คือจั่งคนพื้นที่แหละ เออ มื้อนั้นผมคุยกับแม่ส้มเรื่องเปิดร้านส้มตำอยู่กรุงเทพ ส้มบ่สนใจบ่
สิไปเปิดได้จั่งใด บ่ฮู้จักไผเลยญาติเยิดก็บ่มี
เอ้า เดี๋ยวผมเป็นญาติให้ก็ได้ หรือว่าส้มอยากให้เป็นหยังเดี๋ยวสิเป็นให้
มาหา มีเรื่องสิปรึกษาจ้ะ
อ้าวมีหยังว่ามา
เรื่องผู้ชาย ผู้หนึ่งก็ใสซื่อจริงใจ ส่วนอีกผู้หนึ่งอบอุ่นใส่ใจ จักสิเลือกผู้ใด
โอ้ยกันปรึกษาธรรมะกับพ่อสิตอบได้อยู่ดอก เป็นหยังคือบ่ไปปรึกษาโยมชอดโยมอ้อยล่ะ ขับไฟเดย์นะสี่ทุ่มวันศุกร์หอดเที่ยงคืนร้อยจุดหกนั่น
ร้อยหกจุดห้า
เออนั่นล่ะร้อยหกจุดห้านั่นล่ะ
มาหาก็ฟังบ่
กับฟังแน่บ่ฟังแน่มื้อไหนนอนบ่หลับกับฟังอยู่ อืม ก็เลือกเบิ่งเอา ไผอยู่แล้วอบอุ่นอยู่แล้วมีความสุขก็เลือกผู้นั้นล่ะ สั่งน้ำหนักเบิ่งเอา เลยมันคือว่าทิ่มน้ำหนักลงไปเนี่ยล่ะฮะ ย่ามไหนสีแล้วล่ะ เออ มานี่มานี่ถอยกันนะ เลื่อยกับทิ่มใบเลื่อยลงไปหาใหม่แล้วมันจะขาดเร็วๆ ตอกตะปูไหมเดี๋ยวเบิ้งเนี่ยเลื่อยให้เบิ้ง
เดี๋ยวครับมาหา เอาจังไดแท้ครับ เสียให้ว่าเสียให้ผมเบิ่งหรือว่าเสียให้ผมตอกตะปู
บอกเปรียบเทียบให้ฟัง ความหมายเป็นนะว่าผิดเนี่ยเบิ้งไปพุ่นไปตอกตะปูพุ่น อ้าว เอ้ยเอ้ยเอ้ยบักลาเล็กน้อยเดี๋ยวเดี๋ยวหยุดก่อนหยุดก่อนหยุดก่อน ห่วย เสื้อขาดมาอันตรายได้เนี่ยเออเจน
ครับ
มึงไปหาซื้อเสื้อก็ไม่ยุค่ามาเนี่ยนะ
โอ้เมื่อยอีกแล้วเนาะกู นี่กูอยู่วัดหรืออยู่โรงงานวะ
หนูว่าป่า
ผมว่าบักหน่อย
ป่าแล้วมาหา
ผมว่าบักหน่อยเนาะมาหาเนาะ
ป่ามาหา
ผมว่าบักหน่อยเนาะมาหาเนาะ
ป่า
โอ้ย บ่ต้องเฮ็ดละมั่งเวียกงานนี่ มือนั่นกับบักปลา อีกมือนึงกับบักน้อยถัดมาอีกกับสมอีกมาเนี่ยกับซุ่มสุยอีกแล้ว มันเบิดยุคเบิดสมัยเลยเด้อไอ้เรื่องคุ้มถุงส้นเนี่ย มือหนึ่งอาตมาก็บอกว่าไปแล้วได้หลายสมอ่ะว่ามันสบายใจมันมักไผอยู่กับไผมีความสุข ก็เลือกเอาสร้างน้ำหนักเบิ้ง
เห็นบ่ล่ะ ป๋า
บักน้อย
ป๋า
บักน้อย
ไม่ป๋า
บักน้อย
เพิ่นสรุปให้แล้ว
บักน้อย
ไปเถียงกับโยฮันไป ไป
ไป
เอ้าแผนพระน้ำหมดสอนเอียงอันนี้
สมเด็จ
สมเด็จเอียง
ฮุนเส้นอยากได้จักองค์พระมหา
บ่เป็นอย่างหรอกไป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 เดือนพาผัวไป
ไปเพิ่นสรุปให้แล้วป๋า
โอ้ย
บักน้อย
ป๋าโอ้ยเจ้าก็ได้
บักน้อย
ป๋า
อ้าวโอ้บ่ดูเลยบักน้อยยังวะ
เอ้าเพิ่นสรุปให้แล้วเจ้าสิมาดื้อ
พระเอียงสมเด็จฮุนเส้น
สาวกสังโฆยายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยาทิทางจตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสามภควโตสาวกสังโฆอาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชริกรณิโยอนุตตรปุญญาเกตังโลกัสสติ
อันที่หลังกับว่าต้องนิมนต์เพิ่นมาดอกมันเสียเวลาเวลายากเท่านั้นมาเดียวนี่ได้ยังนี่เปลืองเงินเปลืองคำได้ยังนี่สิไปใส่ก็บ่ได้ไป ยากเท่านั้นพระนี่ เอาสั่น อ่ะอยู่ดีไม่แห้งเด้ออยู่ดีไม่แห้งอยู่ดีเป็นสุข ทุกคนอยู่ดีมีสุขมีความสุขความเจริญทำมาค้าขายกับได้กำไรงอกเงยงอกงามเด้อ
คือว่าบ่ว่างครับ
โอ้ย
นี่หยังครับ กินนะครับ นี่ครับส้มตำส้มตำก็อยาก
พิษรักแรงหึงพันธมิตรให้เสียงภาษาไทยเออ
น้อย น้อย สิไปไส
ผมสิมาสนใจอหย่าง
น้อยเป็นหยังบ่นี่
เป็นคนจน บ่มีอย่างให้สมสนใจหรอก
น้อยคือว่าจังสิ
ก็เอาอีหลี มันด้วย ก็แปลกดอก ใครก็อยากสบายกันทั้งนั้นนะ
หยุดดูถูกสมได้
ไม่ได้ดูถูกบอกอีหลี หูจักมันจากมือ หูจักมันจากมือ เงินมันสื่อได้ทุกอย่างนั่นแหละแม้กระทั่งความหักแม้กระทั่งโตสมแม้กระทั่งใจสม
อย่าขึ้นเองอย่าเว่าเอง อย่าสรุปเอง ดูถูก
ก็ดูถูกแล้วไม่ได้ดูผิดไหม โรงงานหกคุ้ยเอ้ย
อันนี้เมตรกลัวบ่เมตรกลัวสามกับพ่อหรือมั้ง อ่ะบักสินไฟเพชรแล้วไปไว้เด็กดำมันเสียเหรียญมันจะได้ม่วนกัน
เด็กน้อยม่วนตีแต่ว่าผมเมื่อยได้ครับมหา
ที่จมอย่างของมึงอ่ะฮะ
เมื่อยเว้ย
อ้าว ว่างเลยมาเสื้อบักด้วยเดี๋ยวมันยังของมึงน่ะเดี๋ยวแล้วแล้วมันขึ้นไปล่อมึงได้บักด้วย
ไม่เอาผมก็ความทง
บักสินต้องเป็นมึงอ่ะล่ะ
เฮ้ยหาว่ามาหา เกิดเชือกตกขาดนี่ผมตกมาตายเห็นที่ไหน ตัวนี้ก็บ่มีอนาคตอยู่แล้วสิให้ผมตายอย่างอนาถาอีกมันก็บ่แม่นได้มาหาผมว่าให้มาหาน่ะล่ะลองเบิ่งสมมติว่ามาหาขึ้นไปนะตกมาตายนี่ มันสมศักดิ์ศรีสูงเกียรติให้ได้มาหาเขาเอิ้นว่าตายเยี่ยงพระตายแบบไส้สารพระเลยได้มาหา มาหาน่ะละ
สาม เก้า สามคูณเก้าได้เท่าไหร่บักด้วย
สิบสองครับผม บักพี่บ่า สามคูณเก้าได้สิบสอง
ห้าแปดอ้าวห้าลบแปดเด็ดด้วย
ยี่สิบ ข้าแต่หัวเหนือการบนแล้วยังเดือดเลยเด้อ
เดี๋ยวมึงแล้วแล้วพาบักด้วยไปทาสีกำแพงน้ำเด้อ
ครับ
เออ เอ้าด้วยถ้าเกิดว่าเอาสีเหลืองกับสีแดงมาผสมกันมันจะเป็นสีอย่างวะ
สีธัญญา สีธัญญา มหานี่คนดีผีขุมดี ผีบ้าคุ้มครอง
สมเป็นหยังอยู่บอก
ว่าได้เป็นหนัง เออ มือไหนว่าง ว่าสิไปบางทีเบิ่งทางอยู่กรุงเทพหั่นตำสมอ่ะ
เอาอีหลีบอก ว่าง ว่างตลอด ว่างตลอดชีวิต ไปเลยบอก
มืออื่นก็ได้บ่ฟ้าว
ข้าไงเอ้ยตีกูสอยได้ดิแม่ หาทุ่มตัวไปยืมผู้ใดมาเก้าอี้วัดไหนมาทอนทอนกับบ่ได้ส่งเขาเฮ้ยขี้ข้านใหญ่เลยอยู่กันสามคนบอกญาติของส้มสูเนาะ อย่างแขกคนกลับมาแล้วก็เหลือตัวเดียวนี่สี่หาคนนี่มันนินท่าผัวกันหมดนี่เจ้าไม่ผัวกันหมดนะลูกแม่
แข็งแรงบ่วะ ลองกันนะ อืม
เอ้า ว่าหาไส้หัวได้ด้วย ว่าหาไส้หัวได้อุ้ย
เดี๋ยวครับแม่สวัสดีครับพ่อ
จ้าสวัสดีลูก
สวัสดีครับพ่อ
ฝากดูแลลูกแม่น้ำแน่เด้อ
ได้นะครับแม่ไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวดูแลให้อย่างดีครับ
ขอบคุณครับ ระวังตัวด้วยลูก
จ้าไปกันเด้อ
แม่ โชคดีโชคดีลูกโชคดี
เอ้า ของบักหน่อยตัวนี้ ของอยู่นี่ละโตคนมันเป็นอยู่ไสล่ะ มันบ่ ขอฝากขอกันนะ
นี่ตนบักน้อยเด้ คันลูกกูเป็นหยังมึงต้องรับผิดชอบอืมเอาก็สิสมใจเพิ่นเนาะเพิ่น เพิ่นมักลูกเขยเพิ่นรวยนั่นเฮ้ย
มักแล้วเนาะ
นี่
โชคดีนะลูกเด้อ
น้องบอกลา กลับมาเป็นคนเก่า ของอายได้บ่แก้วตา สองแขนอายพร้อมอา ถ้ากอดน้องลา คือเก่า